ก่อนนะ จริงแล้วเราต้องหมดเริ่ม
ใช่ แต่ว่าไม่รู้ไปเจอคนนี้ก่อน
เฮ้ยเออเออเปล่าจริง ๆ แล้วเราเราน่าจะหยุดเอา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 อย่าเพิ่งสิให้น้องเบาๆแล้วเบาๆ
อ่ะ ลองลองลอง
โอเค อ่ะ one two three
Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
ทำไมต้องงองก่อน
สองรอบสองรอบ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เออ เออเออ Happy ขอบคุณค่ะ
ไป
นะ
เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
แข็งแรงแข็งแรงน
พึ่ง
เอ้ยตกใจ
ะถูกขอบคุณค่ะ
ทำไมเปิ้ลไม่เป่า
เอามา
อ่าไม่ต้องเป่าหรอกเ
อ่ะ
ขอส่งชัดๆ
อ ถ่ายรูปถ่ายรูปขอบคุณค่ะ
มันไม่ใช่
ถ่ายรูปถ่ายรูปลูก
เดี๋ยว
หยุดไม่ได้
พนักงาน
กล้องไหน
สวยๆหน่อย
หยุดไม่ได้
พนักงานเขาเห็น
แม่ค้างอ่ะ
ได้ไหมอ่ะเอากล้องใหญ่ไปเลยก็ได้ เออกล้องใหญ่ไปเลยขอบคุณครับ
เพราะนี่แหละ
โอ้ค้าง
เอ้
ถ่ายรูปก่อนเร็วมาถ่ายด้วยกัน
ย แม่มันค้าง
แม่มันค้าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนให้กินแน่นอน
กินหมดเลย กินหมดจาน
อ่ะเร็วๆมากล้อง
คนเดียวก็หมด
หันไปหันไป
เดี๋ยวต้องสมัยนิดนึงสมัยนิดนึงนะคะ
แม่ดำมาก
แม่เดี๋ยวแม่เอาหมวกออก